เปิดเข้าไปใน YouTube คำโตโต Channel
สวัสดีค่ะทุกๆท่านค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะมีวิธีทำน้ำกระชายต้านโรคมาฝากทุกๆท่านค่ะมีทั้งแบบสดแล้วก็แบบต้มใบเตยนะคะ สำหรับส่วนผสมต่างๆก็มีดังนี้นะคะกระชายขาวหรือว่ากระชายที่เรามาทำน้ำยาขนมจีนเนี่ยแหละค่ะมะนาวใบเตยน้ำตาลทรายแดง น้ำผึ้งน้ำผึ้งต้องเป็นของแท้นะคะเกลือป่น น้ำเปล่าวันนี้ใช้สองลิตรค่ะหรือว่า สองพัน มิลลิลิตร นะคะ เกลือป่นไว้สำหรับล้างกระชายแล้วก็น้ำส้มสายชูด้วยค่ะ เนี่ยค่ะเวลาเราซื้อกระชายมาเขาก็จะเปื้อนดินเปื้อนโคลนแบบนี้นะคะ บางทีเกษตรกรบางท่านอาจจะใส่ปุ๋ยคอกค่ะ อันดับแรกเลยนะคะเราก็จะมาล้างเอาโคลนออกก่อนค่ะ ล้างผ่านให้น้ำไหลแบบนี้นะคะ จากนั้นก็จะเติมเกลือป่นลงไปในชามอ่างค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็น้ำส้มสายชูหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะถ้าไม่มีน้ำส้มสายชูใช้เกลือป่นอย่างเดียวก็ได้นะคะเสร็จแล้วก็คนเกลือป่นให้ละลายจากนั้นเราก็จะนำกระชายลงไปแช่ค่ะจะแช่ไว้แบบนี้สิบนาทีนะคะ เพื่อฆ่าเชื้อแบคทีเรียแล้วก็เชื้อโรคต่างๆค่ะ พอครบสิบนาทีแล้วก็นำกระชายมาล้างอีกประมาณ สามถึงสี่ ครั้งนะคะ ล้างให้สะอาดเลยค่ะ ค่ะเสร็จแล้วก็จะนำกระชายมาหั่นนะคะตัดหัวท้ายก่อนค่ะ หั่นเป็นแว่นๆเล็กๆแบบนี้นะคะเพื่อง่ายต่อการปั่นค่ะ ส่วนหัวกระชายตรงที่เป็นแข็งๆส่วนตรงนี้เขาก็จะมีความเผ็ดแล้วก็จะมีความหอมมากๆเลยนะคะ เราก็จะมาปอกเปลือกค่ะ เสร็จแล้วก็จะนำมาหั่นเป็นแว่นๆแบบนี้ค่ะ เราก็จะได้กระชายทั้งหมดแบบนี้นะคะ แล้วก็นำลงไปปั่นค่ะจะปั่นทีละครึ่งก่อนนะคะ แล้วเติมน้ำให้ท่วมกระชายค่ะ ก็ประมาณ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร หรือว่าหนึ่งถ้วยตวงนะคะ ปั่นให้ละเอียดเลยค่ะ เสร็จแล้วก็จะพักไว้ก่อนแล้วมาปั่นส่วนที่เหลือให้หมดเลยค่ะ ค่ะสำหรับเราจะดื่มสดนะคะ ก็จะนำส่วนนี้ลงไปกรองก่อนค่ะ จะกรองประมาณสัก สองถึงสาม ครั้งนะคะ เพื่อว่าให้น้ำกระชายเขาเหลือกากใยน้อยที่สุดค่ะ ถ้ามีฟองก็ตักออกด้วยนะคะ ส่วนนี้ก็จะพักไว้ก่อนค่ะ สำหรับกระชายปั่นส่วนที่เหลือเราก็จะไปต้มใส่น้ำใบเตยนะคะ จากนั้นเราก็เตรียมน้ำค่ะ ใส่หม้อลงไปตามด้วยน้ำตาลทรายแดงแล้วก็เกลือป่นค่ะ แล้วคนให้น้ำตาลละลาย พอน้ำตาลและเกลือป่นละลายก็เปิดไฟเลยค่ะ เปิดไฟแรงเลยนะคะ ตามด้วยใบเตยแล้วรอให้เขาเดือดค่ะ ปิดฝาด้วยนะคะ พอน้ำเดือดแบบนี้ก็เติมกระชายที่เราปั่นไว้ลงไปค่ะ แล้วหรี่เป็นไฟอ่อนนะคะ จะเคี่ยวต่อไปอีกครึ่งชั่วโมงค่ะ เพื่อให้กระชายเขาคลายความเผ็ดออกมาให้ได้มากที่สุดค่ะ อันนี้ก็ผ่านไปครึ่งชั่วโมงแล้วค่ะ น้ำกระชายที่เราต้มใส่ใบเตยเขาก็จะงวดลงเยอะเลยนะคะ กลิ่นใบเตยแล้วก็กลิ่นกระชายนี่เข้ากันมากๆเลยนะคะ ไม่มีความรู้สึกว่าเราทำแกงอยู่เลยค่ะ จากนั้นก็ปิดไฟแล้วพักไว้ให้เขาเย็นนะคะ ระหว่างที่รอให้กระชายใบเตยเย็นนะคะ เราก็จะมาชงส่วนที่เป็นกระชายสดกันต่อค่ะ หนึ่งแก้วกาแฟก็จะใช้สองช้อนโต๊ะนะคะ ตามด้วยน้ำมะนาวครึ่งช้อนชาค่ะ น้ำผึ้งครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันหรือว่าคนให้น้ำผึ้งละลายนะคะ จากนั้นก็เติมน้ำร้อนลงไปค่ะ แล้วคนให้น้ำผึ้งละลายนะคะ หรือว่าคนให้ทุกอย่างเข้ากันค่ะ เท่านี้เราก็จะได้น้ำกระชาย น้ำผึ้งมะนาวที่เราทำเองกับมือแล้วนะคะ ถ้าเราพักไว้สักครู่เขาก็จะตกตะกอนแล้วก็มีความใสแบบนี้ค่ะ ค่ะสำหรับท่านไหนที่ชอบสูตรน้ำผึ้งมะนาวนะคะ น้ำกระชายปั่นแบบนี้ค่ะ เราก็สามารถเก็บใส่ขวดแล้วแช่ในตู้เย็นสามารถนำมาดื่มได้หลายๆวันด้วยนะคะ วิธีชงก็แบบที่ในคลิปเลยค่ะ ค่ะสำหรับน้ำกระชายใบเตยนะคะ ก็เย็นแล้วจากนั้นเราก็จะนำมากรองค่ะ จะกรองส่วนด้านบนประมาณสัก สองสาม ครั้งนะคะ ส่วนที่ตกตะกอนก็จะกรองหลายๆครั้งค่ะ กรองวิธีนี้ไม่สำเร็จก็จะใช้ผ้าขาวบางกรองนะคะ ค่ะเสร็จแล้วก็มาเตรียมใส่ขวดกันนะคะ เพื่อเก็บไว้ทานได้หลายๆวันค่ะสำหรับรสชาตินะคะ ถ้าให้เลือกก็จะเลือกน้ำกระชายใบเตยค่ะ เพราะมีความกลมกล่อมแล้วก็กลิ่นหอมใบเตยทานง่ายมากๆเลยนะคะสำหรับสูตรน้ำผึ้งมะนาวก็จะให้ความสดชื่นนะคะ ก็แล้วแต่ว่าคนชอบค่ะ ก็ลองทำดูทั้งสองสูตรเลยนะคะ ค่ะวิธีปิดฝาขวดนะคะ เราก็วางฝาขวดแล้วใช้อุ้งมือเรากดหรือว่านิ้วโป้งกดลงไปแรงๆค่ะ จากนั้นก็หมุนให้เขาดังคลิกนะคะ เนี่ยค่ะ หมุนจนไม่ให้เขาเหลือช่องว่างตรงนี้นะคะ ค่ะเท่านี้ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับเมนูน้ำกระชายค่ะ เมนูเพื่อสุขภาพเราสามารถทำเองได้ง่ายๆที่บ้านเลยนะคะ ไม่ว่าจะสูตรทานสดหรือว่าสูตรต้มใบเตยก็อร่อยมากๆเลยค่ะ ก็ลองไปทำดื่มกันดูนะคะ ค่ะเคล็ดลับดีๆแบบนี้บายช่องคำโตโตชาแนลขอบคุณสำหรับการติดตาม พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ดูคลิปจบแล้ว กดแชร์ กดไลค์ กด subscribe ให้เราด้วยนะ